ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ยาม ตีสี่ เรา จะได้ยินเสียง ธรรมชาติ ของนก ที่มาปลุกเรา ให้เราต้องตื่นขึ้นมา เพราะเสียงนกหลากหลายชนิด ที่มีการขานรับกันยามตีสี่ ก็น้อมถึงชีวิตเรา เรื่อง ฐานต่างๆของการใช้ชีวิต คำว่ามนุษย์เรา ก็มีความยึดมั่นถือมั่นกัน ในเรื่อง ตามวัยตามสังคมซึ่งเรามีโอกาส เรียนรู้ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่น ด้วยเหตุการณ์ที่ มีหมู่คณะกัลยาณมิตรของเรา นำมาบอกกล่าว ว่ามีหมู่คณะ กัลยาณมิตรกัน นะมีความรู้สึกถ่ายทอด มาสู่หมู่คณะ ว่าการที่เรา ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาท ก็ตามแต่เป็นเหตุ ของความสูญเปล่าในบั้นปลายชีวิต เหตุที่ต้องใช้คำว่าสูญเปล่าในบั้นปลายชีวิต ก็คือสิ่งที่มีที่เป็น นะที่ต้องยึดมั่นถือมั่น เหล่านั้นไม่สามารถ ที่จะนำติดตัวแล้วก็ช่วยเหลือตัวเอง ได้ในวันสุดท้ายของชีวิต ก็ทำให้ได้น้อม ว่าการที่เรา วางแนวทางหรือวางรากฐานของการดำเนินชีวิตของเรา ถ้าเราน้อมสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอก ในสิ่งที่เราใช้ชีวิต ในยามบั้นปลายไม่สามารถ ที่จะมีการช่วยเหลือตัวเองได้ ก็จะเดียวดาย นะ ทำให้มีความทุกข์ความเศร้าหมอง ความสลดสังเวชใจ ที่ได้เห็นภาพต่างๆแล้วก็สามารถเข้าใจได้เหมือนกัน ที่เราได้พูดจากันว่าการที่เราเป็นมนุษย์หรือเป็นหมู่สัตว์ ไม่มีเพื่อนไม่มีสหาย ไม่มีสิ่งที่ สืบทอดสู่ลูกสู่หลาน ก็เป็นเหตุอย่างยิ่ง ทำให้ ชีวิตนั้น เกิดมาก็สูญเปล่าของการใช้ชีวิตเหมือนกัน สิ่งที่เราน่าสลดหดหู่มาก ก็เหตุการณ์ต่างๆซึ่งเราได้น้อม การใช้ชีวิตนะด้วยความระมัดระวังก็ตาม แต่ความที่ระมัดระวังนั้น ไม่ได้นำไปสู่ประโยชน์ที่สุดของบั้นปลาย การที่ สั่งสมไปด้วยปัจจัยสี่ภายนอก เก็บหอมรอมริบขนขวายต่างๆแต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือไม่มีทายาทไม่มี การครองเรือน เนื่องจากการใช้ชีวิตระมัดระวัง กลัวจะเสียไป นะกลัวจะหมดกลัวจะ ไม่ได้มีโอกาส รักษาทรัพย์ที่ตัวเองได้ก่อร่างสร้างตนมาได้ แต่สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้น้อมเหมือนกัน เพราะการที่เราเกิดมานั้นย่อมจะหลงไปสู่ ความยึดมั่นถือมั่นของความมั่นคงของชีวิต แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นจนขาดเหตุขาดผลกันได้เหมือนกัน ทีนี้สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องนำมาพูดจากันในเรื่อง ฐานของชีวิตนั้นต้องประกอบไปด้วย มนุษย์ นะหรือหมู่ญาติหรือสังคม หรือสิ่งที่เป็น กัลยาณมิตรกัน จำเป็นอย่างยิ่งทีเดียวในชีวิตจะต้องมีผู้ ที่น้อมมา รับการ ให้ แล้วก็มีการรับ นะจะให้ผู้อื่นเป็นผู้ ที่รับช่วง เหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาเหมือนกัน เพราะการที่เรา จะสืบทอดกรรมวิบากหรือชะตากรรมกันนั้น ก็จะต้องประกอบไปด้วยการกระทำซึ่งสั่งสมมา แต่อดีตถึงปัจจุบันกาล ถ้าเราสั่งสมกรรมต่างๆเป็นผลของการมีชีวิต ที่ประกอบไปด้วยกัลยาณมิตรประกอบไปด้วยหมู่ญาติพี่น้องก็ดี หรือหมู่สังคมหลากหลายก็ดีนั้น เท่าที่เราสังเกตแล้วก็พิจารณาไปด้วย จะมีทั้งผู้ที่สูงวัยผู้ที่วัยท่ามกลางและก็วัยเยาว์วัย ทั้งภายในทั้งภายนอก ก็คือกัลยาณมิตร ซึ่งมีการปลูกฝัง กำลังใจของการเป็นมนุษย์ด้วยกัน การที่ปลูกฝังนั้นเราจะเห็นการสอดส่องการเอาใจใส่ และก็การไม่ทำร้ายตนและคนอื่นจะต้องมี การกระทำเป็นเบื้องต้นและก็ตลอดชีวิตของเรา สิ่งสำคัญที่เราจะต้องการระลึกระมัดระวัง ในเรื่องการไม่ทำร้ายตน และคนอื่นนั้น จะต้องเติมไปด้วยมีความเมตตาต่อกัน และประกอบไปด้วยเหตุด้วยผล ด้วยการที่ รับการเรียนรู้แล้วก็มอบการเรียนรู้ แก่กันและกันไปด้วย เพราะสิ่งที่เราเห็นสังคมยุคเก่ายุคใหม่ความแตกต่างก็เป็นเรื่อง การรับและการให้การปลูกฝังต่างๆเรื่องจิตใจ ฐานรากหรือสิ่งที่เราได้น้อม ชีวิตกันถ้าเราขาดตกบกพร่อง ในความเพียรในความตั้งมั่น ที่จะเข้าใจ ตัวตนของเราและของสัตว์โลกทั้งหลาย พวกเราได้น้อมโลกยุคใหม่ หลงไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นปัจจัยสี่ภายนอก จนได้ยินข่าวกันมากมายประทุษร้ายกันเพราะเรื่องอยากครอบครองปัจจัยสี่ภายนอก ซึ่งถ้าเรา น้อมสัจธรรมต่างๆของชีวิต เราจะเห็นว่าชีวิตเราเกิดมา ท่ามกลางถึงบั้นปลายชีวิต ก็จะเดินทางไปสู่ที่สุดแห่งความเป็นจริงก็คือความว่างเปล่า ล่มสลายนะร่างกายของเรา ก็ถูกฝังถูกเผาถูกทำลาย ด้วยการที่เรา หมดการครอบครองด้วยวิญญาณของเรา เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้เราต้องยอมรับเหมือนกัน มีผู้ ที่สูญเสียชีวิตไป ให้เหตุผลว่าสิ่งที่เราได้ก่อร่างสร้างตนมา เราก็เลยไม่อยากจะมีการใช้ชีวิตการครองเรือนด้วยเหตุ ว่าเรานั้นมีปัจจัยสี่ภายนอกมาก เราได้ฟังดูก็ได้เห็นว่ามนุษย์เราย่อมเกิดมาแล้วหลงตัวหลงตน หลงปัจจัยภายนอก ทั้งๆที่ปัจจัยภายนอกเป็นเพียงเครื่องประกอบของการเรียนรู้การใช้ชีวิตเท่านั้นเอง มนุษย์เราถ้าหากว่ามีกำลังใจหรือจิตใจอยู่ในการเรียนรู้ตามพระธรรมคำสอน ก็จะน้อมสัจธรรมเข้าไปไว้ในใจของเราเสมอ การที่เรามีการฝึก นะน้อมเข้าไปในใจ เราจะเห็นชีวิตจะใช้ชีวิตด้วยความพอดี อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ให้ ความเมตตาต่อตนต่อสังคมรอบข้าง การปลูกฝังอย่างนี้หมายถึงฐานของใจ ฐานของการกระทำกายวาจาใจนั้น ก็จะมั่นคงแล้วก็จะมีความ เป็นปกติได้ การที่เราฝึกอบรมตนในเรื่อง กายวาจาใจ นั่นหมายถึงเรา เขาเรียกระลึกระมัดระวังตัวตนของเรา ให้เกิดความเป็นสุขร่วมกันอย่างไร ถ้าเรา ศึกษาพระธรรมคำสอน พื้นฐานชีวิตโลก เพียงแค่เราสร้างความสุขด้วยกัน ส่วนกิจกรรมต่างๆก็หลากหลายพฤติกรรมของหน้าที่ นะต้องมีผู้นำผู้ตามแล้วก็มีผู้ประกอบกิจกรรมต่างๆพร้อมทั้งสิ่งที่เราได้น้อมสังคมจะต้องประกอบไปด้วย นะปัจจัยภายนอกคู่กับปัจจัยภายใน นั่นหมายถึงจะต้องมีกิจกรรม นะการใช้ชีวิต ในสังคมนั้นนะก็มีอาหารที่อยู่อาศัย นะ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ปัจจัยสี่ภายนอกอย่างนี้เราถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้น้อม ธรรมชาติชีวิตยิ่งขึ้น เราจะเห็นว่ามนุษย์เราถึงแม้จะใช้ปัจจัยสี่ภายนอก อย่างนี้เป็นเรื่องหลักสำคัญ แต่เราก็ต้องน้อมสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือเรื่องของจิตใจเรื่องของวิญญาณ ต่างๆเหล่านี้ ต้องมีที่พัก ของจิตใจของเราอย่างไร การที่เราได้น้อมหลักของพระธรรมคำสอนนำมาฝึกอบรมมาพักใจมาสู่การยึดมั่นถือมั่นทางใจของเรา ให้เกิดความมั่นคงและมีเมตตานั้น น่าจะต้องฝึก เป็นธรรมชาติก็คือ ฝึกเรื่องความคิด ฝึกเรื่องคำพูดฝึกเรื่องการกระทำของเรา การที่เราจะใช้คำว่าฝึกมันก็เป็นสากลที่ยอมรับและเข้าใจกัน แต่ความเป็นจริงนั้นเราน้อมมีการ ระวังความคิด และก็สู่การคิด แล้วก็ระวังไปด้วย คำพูด แล้วก็สู่คำพูด ระวังไปด้วยการเคลื่อนไหวทางกายนะก็หมายถึงเรา ไปสู่การเคลื่อนไหวทางกายของเรา จริงๆแล้วเราอาจจะไม่เข้าใจเรื่องสติ ที่เราต้องฝึกฝนกัน แต่เราใช้สิ่งที่เป็นความจริงของเรา ที่เราจะใช้ ตามความคิด ตามคำพูดตามการกระทำของเรา ให้เป็นไปตาม ไม่ประทุษร้ายตนและคนอื่น เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นฐานของศีลที่เรา เห็นว่าประโยชน์จะเกิดกับเราเกิดประโยชน์กับท่าน เพราะสิ่งที่เราสำรวมหรือมีการตามความคิดตามคำพูดตามการกระทำของเรานั้น ก็จะทำให้เราเข้าใจถึงใจเขาใจเราไปด้วย เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อเรามีการตามความคิดตามคำพูดตามการกระทำของเรา ก็ทำให้เราสร้างการควบคุมตนเบื้องต้นอย่างนี้ เมื่อมีเหตุของการควบคุมตน ถ้าหากว่าเรายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนา ไปสู่ความเป็นปกตินั้นเราก็เกิดความยึดมั่นถือมั่น นะเรียกว่าอยู่ในกระแสของความยึดมั่นถือมั่น ระลึกนะตามรู้ตามรู้จัก ตัวตนของเรา จนขาดการพิจารณาตัวตนผู้อื่น หรือสิ่งที่มีชีวิต ของที่เกิดขึ้นจริงตามธรรมชาติของพวกเรากัน ชีวิตนั้นมีเกิดแก่เจ็บตาย แต่ความตายนั้นถ้าเราไม่น้อมทุกวัน เราก็อยู่ในกระแสของความหลง ว่าเรานั้นจะใช้ชีวิตอีกยืดยาวหรือยาวนาน แต่ด้วยความเป็นจริงนั้นไม่แน่นอน นั่นคือความแน่นอนของชีวิต ชีวิตร่างกายนั้นหมายถึงเรา นำมาสู่การทำประโยชน์ เพื่อสู่จิตใจนำไปสู่ความคิด คำพูดการกระทำของเรา ชีวิตในสังคมนั้นในมวลมนุษยชาติต่างๆไม่ได้หมายถึงจะต้อง ทำความเข้าใจตรงกันทั้งหมด แต่ด้วยเหตุของการที่เราฝึกสิ่งที่รอบข้างเราใกล้ๆเรา อยู่กับสิ่งที่เป็นจริงนั้น จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องปลูกฝังตน แล้วก็น้อมตนให้เกิดคุณประโยชน์ต่อตนและเกิดประโยชน์ต่อท่านทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เราสามารถอยู่กับความเป็นจริงของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นบ้านเรือนที่เราได้อยู่อาศัยกันนั้น ประกอบไปด้วยห้องนอนประกอบไปด้วยห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหารห้องทำอาหาร สิ่งเหล่านี้เป็นปกติ เหมือนกับเราใช้ชีวิตเป็นประจำวันกัน ทีนี้สิ่งที่เรา สังเกต การที่เราใช้ชีวิตโดยธรรมชาตินั้น มนุษย์เราอาศัยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ในการที่จะใช้ กิจกรรมบ้านพักอาศัย กิจกรรมประกอบอาหารการบริโภค ประกอบการเคลื่อนไหวต่างๆซึ่งประกอบไปด้วย ป้องกันความร้อนความหนาว ก็คือเครื่องนุ่งห่มของเรา ประกอบไปด้วยเวลาที่เราขาดตกบกพร่องเจ็บป่วยไม่สบาย เราก็ต้องใช้ ยารักษา ก็ประกอบการดูแลเรื่องร่างกาย ทีนี้เหตุของร่างกาย เราก็ต้องดูแลสิ่งที่เป็นการเรียนรู้ และปลูกฝังตนให้มีความรักความเมตตา สิ่งเหล่านี้ต้องมีการระลึกในพระธรรมคำสอนอยู่สม่ำเสมอเหมือนกัน ถ้าเราระลึกความไม่เที่ยงนั่นหมายถึงเราหยิบเรื่องราวของสัจจะอริยสัจสี่ เป็นความจริงคือความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ที่เราไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่น กันได้ แต่การที่เรารู้ในพระธรรมคำสอน ว่าเราไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่นนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้อง มีเรียกทำความเข้าใจ เหตุที่เราได้เห็นความไม่เที่ยงนำไปสู่เป็นทุกข์นั้น เราจะเห็นเราไม่สามารถจะควบคุมตัวเองของเรา จะเป็นทั้งร่างกายก็ดีหรือจิตใจก็ดีนั้น ไม่สามารถจะควบคุมบังคับหรือ ตามความที่เราได้ฟังธรรมนั้น ว่าเราจะหมด การปรุงแต่งได้อย่างไร เนี่ยถ้าเราหมดการปรุงแต่งจิตใจควบคุมได้มีสติ หรือเราสามารถเข้าถึงตัวตนของเราได้ นั่นหมายถึงเราน้อมอริยสัจสี่เข้าไปถึงกายวาจาใจของเรา จนเรานั้นนะสามารถเห็นความหยุดของใจ ถ้าใจเราหยุดเราก็จะต้องน้อม ในอริยสัจสี่เข้ามาเพื่อจะให้เราได้เห็นว่าการที่เรายึดเป็นเบื้องต้นนั้น สู่ความเป็นปกติหรือไม่ ถ้าหากว่าใจของเราเกิดขึ้นเรารู้เราเข้าใจ ว่าสิ่งที่มันสอดคล้องต้องกันนั้น เรียกเกิดจากความยึดการรักษา ถ้าหากว่าเราเห็นความสอดคล้องต้องกันทั้งกายวาจาใจ โดยที่ไม่ต้องยึดรักษาเกิดเป็นปกติ นั่นหมายถึงเราเบาสบายจากความปรุงแต่งทางใจของเรา มนุษย์เราทั้งหลายที่ใช้ชีวิตในกระแสโลก ย่อมมีเหตุผลต่างๆในของการที่จะตีความ ตามที่ได้ยินได้ฟังนะว่าฐานที่ดีนั้นต้องประกอบไปด้วย การป้องกันและให้ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็เป็นฐานในกระแสโลก แต่ถ้าหากว่าเป็นฐานในกระแสพระธรรมคำสอน การให้ เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเป็นเบื้องต้นแล้ว แล้วก็จะนำไปสู่การกระทำจนเกิดความเป็นปกติ เปลี่ยนแปลงไปสู่จิตใจซึ่งมีเมตตาโดยธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ นะเกิดขึ้นจากความเพียรของเรา และจะเกิดประโยชน์โดยธรรมชาติและก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น ในบั้นปลายอีกด้วย ทีนี้จากการได้ยินได้ฟังนะบุคคลซึ่งสูญเสียชีวิตไป เกิดความยึดมั่นถือมั่น เหล่านี้ก็เป็นผู้ที่เสียโอกาสเหมือนกัน นะตนไม่สามารถดูแลตนจึงไม่เกิดประโยชน์ตน แล้วจะไม่เกิดประโยชน์ท่าน ทำให้ชีวิตเมื่อสูญเสียไปแล้วผลของชีวิตผลของการที่มี ปัจจัยสี่ภายนอก ทำให้เป็นเหตุของลูกหลานทายาทต้องทะเลาะเบาะแว้งขุ่นเคือง และประทุษร้ายกันแน่นอน เพราะอย่างไรก็ตามเหตุของความไม่เข้าถึงไม่ได้เรียนรู้สัจธรรม ของพระธรรมคำสอนถึงความไม่เที่ยง เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ไม่ได้น้อมสู่การพิจารณาจึงเกิดความยึดมั่นถือมั่น เป็นเหตุอย่างยิ่งทำให้เกิดชะตากรรมเพิ่มขึ้น สู่ลูกสู่หลานต้องทะเลาะเบาะแว้ง ต้องมีเรียกขึ้นไต่สวนขึ้นลงขึ้นศาลกัน เป็นเหตุของจิตใจที่มุ่งหวังเป็นผู้แข่งขันเป็นผู้ที่ประสงค์จะยึดมั่นยึดครอง เหตุของผู้ที่วายชนไป เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องตักเตือนพวกเราทั้งหลาย ซึ่งใช้ชีวิตในกระแสโลกจะต้องจำแนกเหตุจำแนกผลแห่งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน สิ่งนั้นก็จะต้องสู่การเรียนรู้ยิ่งขึ้นสู่การพัฒนายิ่งขึ้น ไปเห็นความปลอดภัยของชีวิตนะอย่างไรถึงที่สุด เนื่องจากวันนี้ก็พอสมควร กับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ